สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว จากทางค่าย X7GAME เกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้ เกมนี้จะเป็นเกมเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับทุกคนตัวละครเกมนี้ก็มาจากอนิเมะทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแจกตัวละครทุกวัน แจกตั๋วกาชา แจก gift code ทุกวัน บอกเลยครับผมเกมนี้ภาพโคตรสวยนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกมครับผมก็จะเจอรายละเอียดต่างๆของตัวเกมเนาะ สำหรับเกมนี้ก็ จะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับทุกคนแล้วก็แจก gift code ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม Discord นะครับผมถ้าใครยังไม่เข้ากลุ่มก็อย่าลืมกดเข้าด้วยนะครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่าเปิดตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ กดคำว่าเปิดเพื่อเข้าเกมได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคผมพอเราเข้ามาที่ภายในตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมแล้วก็ระบบ gameplay กันดีกว่าครับผม สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ครับผมให้เรามาที่คำสั่งดาบคู่ตรงนี้ครับ สำหรับเกมนี้ครับผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับทุกคน ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับผมสายพละกำลังสายว่องไวแล้วก็สายเวทนะครับทุกคน มี 3 สายเนาะ แล้วก็ธาตุของเกมนี้ครับผมมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม และก็ธาตุมืดนะครับ สำหรับการจัดทีมของเกมนี้ครับผมง่ายๆเลยนะครับ แค่เรานะครับทุกคนกดติ๊กตัวละครที่เราไม่ต้องการออกเนาะอย่างเช่นผมไม่ต้องการตัวนี้นะครับผมมันอยู่ทีมอยู่แล้วเนาะกดติ๊กออกครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็ติ๊กตัวละครที่เราต้องการที่ จะเอาเข้าทีมนะทุกคนตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะติ๊กให้เราอัตโนมัติเนาะ เราสามารถโยกย้ายตำแหน่งได้นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ สามารถโยกย้ายได้ ทั้งหมด 9 ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เกมนี้ครับผมถ้าเราจัดทีม ธาตุเดียวกันลงนะครับผมมันจะบวกโบนัสตรงนี้ให้เราด้วยนะครับแล้วก็มี การแพ้ทางชนะทางของธาตุนะครับทุกคนดูได้ตามนี้เลยครับ เกมนี้ครับผมมันมีระบบบอกด้วยนะครับผมว่า ตัวละครตัวนี้จะโจมตีตัวละครตำแหน่งไหนนะครับทุกคนเราสามารถดูได้ทางฝั่งทีมของเราแล้วก็ทางฝั่งของศัตรูด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวละครเอกของเราเนาะ ตัวนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับทุกคนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้แค่พวก skill นะครับผมตรงนี้ นะโอเคครับผมจัดทีมเสร็จกด Start Battle ครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้กันดีกว่าครับทุกคนเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Idle RPG นะทุกคน มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม มีระบบ auto ด้วยเนาะแล้วก็มีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ2นะครับผม ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนว่ามันแหลกนะครับผมภาพโคตรสวยนะบอกเลยเกมนี้ นี่เรียบร้อยครับผมพอเราชนะก็จะ ได้รับ XP นะผมอัพเลเวลให้กับตัวเอกของเราเนาะ แล้วก็ได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเอามาอัปเกรดตัวละครของเรา ระบบตัวละครและระบบอัปเกรดตัวละคร ตัวละครของเกมนี้ก็จะมาจากอนิเมะทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะมีหลายตัวนะครับใครคุ้นๆไหมนะครับผม เห็นไหมครับ มาจากอนิเมะทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครกันดีกว่าครับทุกคนมาที่คำสั่ง detail ตรงนี้ครับ ถ้าเราจะอัพเลเวลให้กับตัวละครก็มาที่คำสั่งตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมตรงนี้เนาะสามารถกดอัพเลเวลให้กับตัวละครได้เลยครับผมมันจะอัพให้เราครั้งละ1เวลนะครับทุกคน เห็นไหมครับ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกค่า status ต่างๆของตัวละคร พวก skill นะครับผมแล้วก็สายอาชีพของตัวละครแล้วก็ ธาตุของตัวละครนะครับทุกคน อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครนะครับผม เราสามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะมันจะใส่ให้เราอัตโนมัติ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นอาวุธประจำกายของตัวละครนะครับทุกคนอันนี้ยังไม่ปลดล็อกเนาะ เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคน สำหรับระบบตัวละครนะครับผมก็จะมีการ reset ตัวละครนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบอัพดาวตัวละครนะครับทุกคนเห็นไหมถ้าเราจะอัพดาวตัวละครก็เราต้องหาตัวละครตัวซ้ำนะครับผมมา1ตัวเนาะอย่างเช่นผมจะอัพดาวตัวละครตัวนี้เห็นไหมครับแล้วก็กดไปที่โปรโมชั่นครับ เห็นไหมครับ กด confirm นี่เรียบร้อยครับผมในการอัพดาวหรือว่าเลื่อนขั้นให้กับตัวละครนะครับ ระบบกาชาปอง ณ ปัจจุบันกาชาปองตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ตู้นะครับผมจะมีตู้ Advance แล้วก็ตู้เชิญเพื่อนนะครับ ช่วงแรกผมแนะนำให้ทุกคนมาเปิดตู้ Advance ดีกว่านะครับทุกคนมันจะการันตีตัวละครหน้าตู้และตัวละครระดับ S นะครับผม นะครับผมตู้นี้ถ้าเราสุ่มครบ 40 ครั้งนะทุกคนมันจะ เปิดฟังก์ชันให้เราเลือกตัวละครระดับ S ได้ 2 ตัวนะ ให้เราการันตีนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ในตู้นี้กันดีกว่า จะเป็นตัวละครระดับ S นะครับทุกคนเห็นไหมครับ มีหลายตัวเลยนะ เห็นไหม ธาตุแสงมืดมีหมดนะครับทุกคน สามารถสุ่มหาได้จากตู้นี้ได้เลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูสัก 10 ใบเลยแล้วกันนะครับทุกคนมา เปิดไปเลยครับผม กด skip ไปครับ นี่ครับผมเห็นไหมระดับ S มาแล้วครับผม1ตัวนะ เนี่ยโอ้โห อย่างเท่เลยนะตัวนี้ กด skip ไปอีกครับทุกคน ระดับ S ครับทุกคน ถ้าที่ผมสุ่มมาทุกคนสำหรับ rate กาชานะผมไม่ได้แย่นะ สุ่ม 10 ครั้งก็โอกาสออกอยู่ที่ 80% เลยนะครับทุกคน สำหรับตัวละครระดับ S เนาะ ส่วนมากก็จะปนมากับตัวละครระดับ A นะทุกคนส่วนมากนะ มีโอกาสออกนะครับผมสำหรับผมก็ประมาณ 80% นะสำหรับเขตสำหรับ rate กาชาปองของตู้นี้นะครับทุกคน สำหรับ ตู้เชิญเพื่อนหรือว่าตู้ friend summon ตรงนี้นะครับผม มันจะได้พวกเศษตัวละครแล้วก็ตัวละครระดับ A นะครับทุกคนแล้วก็ ระดับ B เนาะ ประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้มาสุ่มตู้ Advance ดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้ครับผมทาง X7 Game ได้ทำการแจกโค้ดด้วยนะครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่งตรงนี้ครับ โค้ดเราหาได้จากไหนตรงนี้เลยครับผมโลโก้ X7 Game กดที่เข้าไปครับ มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับ รหัสของขวัญ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโค้ดไอเทมนะผมที่ทาง X7 Game แจกเนาะ กดรับได้เลยครับผม กดคัดลอกครับจากนั้นให้เรามากรอกที่ช่องกรอกโค้ดตรงนี้ครับ กด confirm ครับ นี่ครับผมได้รับไอเทมแล้วนะครับผมแนะนำให้ทุกคนกรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมทาง X7 Game นะผมก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับในแอป X7 Game นะครับผมก็จะมีเครื่องมือ และฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้นะครับผม อันดับแรกก็จะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษา ฟังก์ชันการแปลภาษานะผมถ้าเกมไหนนะครับผมมีภาษาไทยนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเนาะมาที่คำสั่งแพทการแปลเกมตรงนี้ครับผม ติ๊กเข้าไปได้เลยภาษาเกมตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยครับผมว่าเราจะเปลี่ยนภาษาเกมให้เป็นภาษาอะไรนะครับ สำหรับเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยเนาะจะมีแค่ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาโปรตุเกสนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันเครื่องมืออัตโนมัติ เครื่องมือคลิกอัตโนมัติ โหมดภาพซ้อนภาพ 3 ฟังก์ชันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับผม มันจะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นและง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินผ่านแอป X7 Game กันดีกว่าครับทุกคน ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมเงินได้เลยครับทุกคน อย่างเช่นผมจะเติมเงินแพ็ค 98 หยวนนะครับผมกดติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับทุกคน เกมนี้ครับผมมันมีคูปองส่วนลดให้เรา 20 หยวนนะครับทุกคน ได้ทุกแพ็คนะครับ เลื่อนมาตรงนี้ครับผม วิธีการชำระเงินครับ กดติ๊กเข้าไป รอสักครู่ครับผม สกุลเงินเลือกเป็นเงินบาทไทยครับผม วิธีการชำระเงินมีหลายช่องทางนะ ผ่าน PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer ผ่านบัตรเครดิต Visa นะครับ ผมแนะนำให้เติมผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผม มันจะสะดวกกว่าอื่นเนาะ กดติ๊กเข้าไปครับผม จากนั้นให้เรามากดที่ชำระเงินตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันดีกว่าครับทุกคนมาที่อีเวนต์ตรงนี้ครับ กิจกรรมแรกครับผมก็จะเป็นกิจกรรมรับรางวัลล็อกอินนะครับทุกคน จะแจกตั๋วกาชานะครับทุกคน 10 ใบนะครับ แจกทุกวันนะเป็นรายเดือนเลยนะครับทุกคน แจกทุกวันนะครับผมวันละ 10 ใบต่อมาครับผมก็เป็นกิจกรรมแจกตัวละครนะครับทุกคนเห็นไหมครับตัวละครหายากแจกหมดนะครับทุกคน การ์ดส้มการ์ดม่วงนะครับผมระดับ S ระดับ A แจกหมดนะครับทุกคน แจกทุกวันเลยนะ จนครบสิ้นเดือนนะทุกคนเห็นไหมแจกทุกวันแล้วก็กิจกรรม 7 วันตรงนี้ครับผมทำ quest 7 วันเนาะรับตัวละครระดับ S นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กิจกรรมอีกมากมายนะครับทุกคนตรงนี้อย่าลืมกดเข้ามาทำกันด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมอีเวนต์ตรงนี้นะครับ รับตัวละครฟรีรับตั๋วกาชาฟรีนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วจากทางค่าย X7 Game มีกิจกรรมมากมายครับผมแจกตัวละครฟรีทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ผมคนเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ